เจริญพร โยมทั้งหลาย ส่วนที่หนึ่งเสียงที่ดังที่สุด ในทุกวัน เราต่างถูกห้อมล้อมด้วยเสียง เสียงจากภายนอก ทั้งเสียงรถราบนท้องถนน เสียงผู้คนพูดคุยกัน เสียงจากเครื่องมือสื่อสารที่ดังอยู่ไม่ขาดสาย เราหลายคน จึงโหยหาความเงียบ อยากจะหนีไปอยู่ในที่ที่ไม่มีเสียงรบกวน คิดว่าที่นั่น จะทำให้ใจเราสงบลงได้ แต่เคยสังเกตไหม ว่าบางครั้ง แม้เราจะอยู่ในที่ที่เงียบสงัด ในห้องคนเดียว หรือกลางป่าเขาลำเนาไพร กลับมีเสียงหนึ่งที่ยังคงดังอยู่เสมอ เสียงนั้นไม่ได้มาจากข้างนอก แต่ดังมาจากข้างใน ดังมาจากในหัวใจของเราเอง เสียงของความคิด เสียงของความกังวล เสียงของอดีตที่ผ่านไปแล้ว และเสียงของอนาคตที่ยังมาไม่ถึง เสียงเหล่านี้ บางครั้งดังกว่าเสียงใดในโลกภายนอกเสียอีก มันกู่ร้อง มันกระซิบ มันบ่นว่า อยู่ในใจของเราตลอดเวลา แล้วความเงียบแบบไหนกัน ที่จะช่วยเยียวยาใจของเราได้อย่างแท้จริง วันนี้อาตมาจะขอชวนโยมทั้งหลาย มาค้นหาคำตอบนี้ด้วยกัน วันนี้อาตมาจะขอเรื่องราวของชายผู้หนึ่ง มาเล่าให้โยมทั้งหลายได้สดับรับฟัง เรื่องราวของเขาเป็นดังกระจกเงา ที่อาจสะท้อนภาพของใครหลายคนในที่นี้ เป็นเรื่องของการแสวงหาที่เริ่มต้นด้วยความเข้าใจผิด และจบลงด้วยความเข้าใจจริง มีชายหนุ่มผู้หนึ่ง นามว่าสุเทพ สุเทพ เป็นคนหนุ่มที่ประสบความสำเร็จอย่างสูงในเมืองหลวง เขาทำงานในบริษัทโฆษณาชื่อดัง ตำแหน่งของเขาสูง เงินเดือนของเขามาก ชีวิตของเขา ในสายตาของคนภายนอก คือชีวิตที่น่าอิจฉา แต่ลึกลงไปในใจ สุเทพกลับรู้สึกว่างเปล่า และเหนื่อยล้าอย่างที่สุด ทุกวันของเขา ถูกห้อมล้อมด้วยเสียง ไม่ใช่แค่เสียงธรรมดาทั่วไป แต่มันคือเสียงแห่งความคาดหวัง เสียงแห่งการแข่งขัน เสียงแห่งความกดดัน เสียงโทรศัพท์ที่ดังขึ้นทุก 5 นาที เสียงแจ้งเตือนจากคอมพิวเตอร์ที่ไม่เคยหยุดพัก เสียงเจ้านายที่ตะโกนสั่งงาน เสียงเพื่อนร่วมงานที่ซุบซิบนินทา เสียงลูกค้าที่เต็มไปด้วยข้อเรียกร้อง แม้กระทั่งเมื่อเขากลับถึงคอนโดหรูใจกลางเมือง เสียงก็ยังตามเขาไป เสียงรถไฟฟ้าที่วิ่งผ่าน เสียงไซเรนของรถพยาบาล เสียงดนตรีจากผับข้างล่าง มันดัง จนเขาไม่เคยได้ยินเสียงของหัวใจตัวเอง สุเทพ เริ่มป่วย เขานอนไม่หลับ หรือถ้าหลับ ก็ฝันร้ายถึงแต่งาน เขากลายเป็นคนหงุดหงิด ฉุนเฉียว ความสุขเล็กๆน้อยๆในชีวิต ที่เคยมี มันได้จางหายไปจนหมดสิ้น วันหนึ่ง หลังจากที่เขาทำงานติดต่อกัน3 วัน 3 คืนโดยไม่ได้นอน เขายืนมองตัวเองในกระจก แล้วก็ต้องตกใจ ชายในกระจกนั้น มีดวงตาที่ลึกโหล มีแววตาที่ว่างเปล่า มีริ้วรอยแห่งความเครียดปรากฏอยู่เต็มใบหน้า วินาทีนั้นเอง เขาก็ตัดสินใจ พอแล้ว เราทนอยู่ในสภาพแบบนี้ต่อไปไม่ไหวแล้ว สุเทพโหยหาความเงียบ เขาจินตนาการถึงสถานที่แห่งหนึ่งที่ปราศจากเสียงรบกวนใดๆ สถานที่ที่เขาจะได้อยู่กับตัวเอง ได้พักผ่อนอย่างแท้จริง เขาเชื่อว่า หากเขาได้พบความเงียบสงัดเช่นนั้น จิตใจที่แตกสลายของเขาจะได้รับการเยียวยา เขาจึงยื่นใบลาออก ท่ามกลางความประหลาดใจของทุกคน เขาขายรถ ขายคอนโด เก็บข้าวของที่จำเป็นเพียงไม่กี่ชิ้น แล้วออกเดินทาง โดยมีเป้าหมายเดียวคือ การค้นหาสถานที่ที่เงียบที่สุด การเดินทางของสุเทพ พาเขาออกจากเมืองใหญ่ ผ่านเมืองเล็ก ผ่านหมู่บ้าน ลึกเข้าไป สู่เขตป่าเขาที่ห่างไกลความเจริญ ยิ่งเขาเดินทางลึกเข้ามาเท่าไหร่ เสียงของโลกภายนอกก็ยิ่งจางหายไป เสียงแตรรถ ถูกแทนที่ด้วยเสียงนกกา เสียงผู้คน ถูกแทนที่ด้วยเสียงลมไผ่เสียดสีกัน ในที่สุด เขาก็ได้พบกับกระท่อมไม้หลังเล็ก ตั้งอยู่อย่างโดดเดี่ยวริมลำธาร กลางหุบเขา เป็นกระท่อมของพรานป่าเก่าที่ถูกทิ้งร้างเอาไว้ รอบด้านมีแต่ต้นไม้สูงใหญ่และความเขียวจีของผืนป่า สุเทพรู้สึกเหมือนได้พบกับสวรรค์บนดิน ที่นี่แหละ คือที่ของเรา เขากระซิบกับตัวเอง3 วันแรก คือช่วงเวลาแห่งความสุขอย่างแท้จริง อากาศบริสุทธิ์ น้ำในลำธารใสสะอาด กลางคืน เขานอนมองดาวที่เต็มท้องฟ้า ซึ่งเขาไม่เคยเห็นมาก่อนในเมืองหลวง ความเงียบที่เขาเคยได้แต่ฝันถึง บัดนี้มันอยู่รอบตัวเขาแล้ว เขานอนหลับสนิท เป็นครั้งแรกในรอบหลายปี เขารู้สึกว่า พลังชีวิตของเขากำลังค่อยๆฟื้นคืนกลับมา แต่แล้ว ในคืนวันที่สี่ บางอย่างก็เริ่มเปลี่ยนไป ขณะที่สุเทพกำลังนอนหลับ เขาก็ต้องสะดุ้งตื่น เพราะเสียงบางอย่าง กุกกัก กุกกัก มันเป็นเสียงของกิ่งไม้แห้งที่ขูดอยู่กับหลังคากระท่อม ยามที่ลมพัด ในตอนแรก เขาก็พยายามจะไม่ใส่ใจ แต่เสียงนั้น มันดังเป็นจังหวะ ซ้ำไปซ้ำมา จนกลายเป็นเสียงที่น่ารำคาญที่สุดในความรู้สึกของเขา คืนต่อมา เขาก็ถูกรบกวนด้วยเสียงของจิ้งหรีดตัวหนึ่ง มันมาร้องอยู่ข้างกระท่อม เสียงของมันแหลมเล็ก และดังต่อเนื่องไม่หยุด สุเทพ พยายามเอามืออุดหู เอาหมอนปิดหน้า แต่เสียงนั้น ก็ยังแทรกเข้ามาในโสตประสาทของเขาได้ ทำไมต้องมาร้องอยู่ตรงนี้ด้วยนะ เขาบ่นพึมพำด้วยความหงุดหงิด วันแล้ววันเล่า สุเทพเริ่มค้นพบศัตรูตัวใหม่ของความเงียบ เสียงนกที่ร้องในตอนเช้า ซึ่งเคยไพเราะ บัดนี้มันกลายเป็นเสียงที่ปลุกเขา ก่อนเวลาที่เขาอยากจะตื่น เสียงน้ำในลำธารที่เคยทำให้รู้สึกสงบ บัดนี้มันดังซ่าซ่า ไม่เคยหยุดพัก แม้แต่เสียงใบไม้ที่ร่วงหล่นลงพื้น ก็ยังทำให้เขาสะดุ้งได้ ยิ่งไปกว่านั้น เมื่อเสียงภายนอกที่เขาเคยชิน ได้เงียบลง เขาก็เริ่มได้ยินเสียงภายในของตัวเอง ชัดเจนขึ้นอย่างที่ไม่เคยเป็นมาก่อน เสียงของความเสียดาย เราไม่น่าลาออกจากงานเลย ป่านนี้เพื่อเราคงได้เลื่อนตำแหน่งไปแล้ว เสียงของความกังวล เงินเก็บที่เรามีจะใช้ได้อีกนานแค่ไหน แล้วอนาคตจะเป็นอย่างไร เสียงของความเหงา ไม่มีใครเลย ที่เราจะพูดคุยด้วยได้ เราอยู่ตัวคนเดียวในโลกใบนี้ เสียงตำหนิตัวเอง เรามันอ่อนแอ แค่เสียงเล็กๆน้อยๆก็ทนไม่ได้ เสียงเหล่านี้ มันดังกว่าเสียงรถในกรุงเทพเสียอีก มันก้องอยู่ในหัวของเขา ทั้งวัน ทั้งคืน เขาวิ่งหนีเสียงภายนอก แต่กลับมาเจอกับเสียงภายใน ที่เขาไม่สามารถวิ่งหนีไปไหนได้เลย ความสุข ได้แปรเปลี่ยนเป็นความทุกข์ ความสงบ ได้แปรเปลี่ยนเป็นความฟุ้งซ่าน กระท่อมสวรรค์ ได้กลายเป็นคุกที่มองไม่เห็น สุเทพ รู้สึกสิ้นหวังอย่างที่สุด เขาคิดว่าตัวเองคงเป็นบ้าไปแล้ว เขาตะโกนใส่ป่า เงียบสิ ขอร้องละ เงียบกันสักที แต่แน่นอน ไม่มีสิ่งใดเงียบลงเลย มีแต่เสียงสะท้อนของเขาเอง ที่ย้อนกลับมา เช้าวันหนึ่ง หลังจากที่เขาไม่ได้นอนมาทั้งคืน สุเทพตัดสินใจว่า เขาจะอยู่ที่นี่ต่อไปไม่ได้แล้ว ที่นี่ไม่ใช่สถานที่สำหรับเขา เขาต้องเดินทางต่อไป เพื่อตามหาสถานที่ที่เงียบจริงๆ ขณะที่เขากำลังเก็บสัมภาระด้วยความรู้สึกห่อเหี่ยว เขาก็สังเกตเห็นพระภิกษุชรารูปหนึ่ง ท่านครองจีวรสีเก่าคร่ำกำลังเดินธุดงค์ผ่านมาทางกระท่อมของเขาอย่างช้าๆ กิริยาของท่าน สงบนิ่ง สำรวม แววตาของท่าน เปี่ยมไปด้วยความเมตตาเหมือนกับท้องฟ้าที่ไร้เมฆ เมื่อหลวงตา เดินมาถึงหน้ากระท่อม ท่านก็หยุด แล้วมองมาที่สุเทพ พร้อมกับรอยยิ้มเล็กน้อยที่มุมปาก โยม ท่าทางเหมือนกำลังจะเดินทางไกล หลวงตาเอ่ยทักด้วยน้ำเสียงที่นุ่มนวล สุเทพ ซึ่งไม่ได้พูดคุยกับมนุษย์มานานนับเดือน รู้สึกเหมือนทำนบแห่งความอัดอั้น ได้พังทลายลง เขาเล่าเรื่องทั้งหมดให้หลวงตาฟัง ตั้งแต่ชีวิตในเมืองหลวง การเดินทาง ความสุขในช่วงแรก และความทุกข์สมานที่เขากำลังเผชิญอยู่ หลวงตาขอรับ ผมแค่อยากจะหาที่ที่มันเงียบ ที่ที่ผมจะได้พักจริงๆ ผมหนีจากเสียงในเมือง แต่กลับต้องมาเจอเสียงในป่า เสียงลม เสียงแมลง เสียงนก เสียงน้ำ มันรบผมจนนอนไม่หลับ ผมคงต้องไปจากที่นี่ ไปหาที่อื่น ที่มันเงียบกว่านี้ หลวงตา ฟังเรื่องราวทั้งหมดด้วยความตั้งใจ ไม่ได้ขัดจังหวะเลยแม้แต่คำเดียว เมื่อสุเทพเล่า ท่านก็นิ่งไปครู่หนึ่ง แล้วท่านก็ชี้ไปที่กองไฟที่ยังมอดไหม้อยู่หน้ากระท่อม โยม ดูที่กองไฟนั่นสิ เสียงที่ดังที่สุดของการเผาไหม้ ไม่ใช่เสียงของเปลวไฟ แต่เป็นเสียงของท่อนฟืนที่กำลังแตกปะทุ หากฟืนนั้นชุ่ม หรือเต็มไปด้วยยาง มันก็จะส่งเสียงดัง และมีควันมาก แต่หากฟืนนั้นแห้งสนิท มันก็จะเผาไหม้ตัวเองอย่างเงียบๆ ให้แต่แสงสว่างและความร้อน ใจของโยม ก็เปรียบเหมือนท่อนฟืน เสียงต่างๆในป่านี้ก็เปรียบเหมือนไฟ ไฟไม่ได้ตั้งใจจะทำให้เกิดเสียงดัง มันเป็นธรรมชาติของไฟที่จะเผาไหม้ เสียงลม ก็เป็นธรรมชาติของลมที่จะพัด เสียงจิ้งหรีด ก็เป็นธรรมชาติของมันที่จะร้องหาคู่ สิ่งเหล่านี้ เขาไม่ได้ตั้งใจจะมากวนโยมเลย แต่ที่มันเกิดเป็นเสียงรบกวนขึ้นมาได้ ก็เพราะฟืนในใจของโยม มันยังชุ่มโชกไปด้วยยางแห่งความไม่พอใจ ยางแห่งความคาดหวัง ว่าโลกจะต้องเป็นไปแบบที่โยมต้องการ โยมพยายามจะดับไฟ โดยการวิ่งหนี ยิ่งวิ่ง ก็ยิ่งเหนื่อย และไม่เคยหนีพ้น โยมไม่เคยคิด ที่จะจัดการกับฟืนในใจของโยมเอง ความเงียบที่แท้จริงที่โยมกำลังตามหา มันไม่ได้อยู่ในป่า ไม่ได้อยู่บนยอดเขา หรือในถ้ำลึก โยมจะหามันไม่พบ ในโลกภายนอก เพราะความเงียบนั้นมันมีอยู่แล้ว ในใจของโยม เพียงแต่มันถูกเสียงตะโกนของโยมเองกลบเอาไว้จนหมดสิ้น สุเทพอ้าปากค้าง คำพูดของหลวงตา เหมือนค้อนที่ทุบลงกลางใจ แล้วผมจะทำอย่างไรครับ เขาถามเสียงสั่น หลวงตา ยิ้มอย่างเอ็นดู ไม่ต้องทำอะไรเลย โยม แค่ลอง หยุดทำ หยุดต่อสู้ หยุดผลักไส หยุดตั้งชื่อให้กับเสียง ลองนั่งลงตรงนี้ กับอาตมา หลับตาลงเบาๆ แล้วลองฟังเสียงจิ้งหรีดตัวนั้นอีกครั้ง แต่ครั้งนี้ อย่าฟังมันในฐานะเสียงจิ้งหรีดที่น่ารำคาญ ให้ฟังมัน เป็นแค่คลื่นชนิดหนึ่งที่เกิดขึ้น ลอยเข้ามากระทบหู แล้วก็จางหายไป ดูมันเหมือนกับเราดูเมฆที่ลอยผ่านท้องฟ้า เมฆก้อนหนึ่งลอยมา แล้วก็ลอยไป เราเป็นเพียงผู้ดู ไม่ได้เข้าไปเป็นเมฆก้อนนั้น เมื่อใจของโยม ไม่เข้าไปยึด ไม่เข้าไปผลักไส เมื่อนั้น แม้จะได้ยินเสียง แต่ใจของโยม จะเงียบ นี่แหละโยม คือความเงียบ ท่ามกลางเสียงอึกทึก คือความสงบ ท่ามกลางความวุ่นวาย สุเทพ ค่อยๆทำตามที่หลวงตาบอก เขานั่งลง หลับตา ในตอนแรก ใจของเขายังต่อต้าน แต่เขาก็ค่อยๆปล่อยวาง เขาฟังเสียงจิ้งหรีด เสียงลม เสียงน้ำ โดยไม่เอาคำว่าน่ารำคาญไปแปะป้าย และแล้ว ปาฏิหาริย์ก็เกิดขึ้น เป็นครั้งแรก ที่เขาสัมผัสได้ถึงช่องว่างระหว่างเสียง เป็นครั้งแรก ที่เขารู้สึกว่าเสียงเหล่านั้น ไม่ได้บุกรุกเข้ามาในใจของเขา มันเป็นเพียงสิ่งที่เกิดขึ้น และดับไป ตามธรรมชาติของมัน และในความเงียบภายในนั้นเอง สุเทพก็ได้พบความสงบสุข ที่เขาตามหามาทั้งชีวิต เขาลืมตาขึ้น น้ำตาไหลอาบแก้ม เขาก้มลงกราบหลวงตา แทบเท้า โดยที่ไม่ต้องพูดอะไรออกมาอีกเลย เรื่องราวของสุเทพ ก็จบลงตรงนี้ เขาไม่ได้เดินทางไปไหนต่อ แต่เขาได้เริ่มต้นการเดินทางครั้งใหม่ ที่สำคัญยิ่งกว่า คือการเดินทาง เข้าไปสู่ภายในใจของตนเอง เรื่องเล่านี้ สอนให้เราเข้าใจสัจธรรม หรือความจริง ในทางธรรมะ ท่านสอนเรื่องอายตนะ คือประตูของการรับรู้ทั้งหก หูก็เป็นประตูหนึ่งในนั้น เมื่อมีเสียง มากระทบหู ก็เกิดการรับรู้ที่เรียกว่าวิญญาณทางหู กระบวนการนี้ เป็นเรื่องของธรรมชาติ เป็นเรื่องปกติ เราห้ามเสียงไม่ให้มากระทบหูไม่ได้ แต่ปัญหา หรือความทุกข์ มันไม่ได้เกิดตรงนี้ มันเกิดหลังจากนั้น เมื่อเวทนาคือความรู้สึก เกิดขึ้น เรารู้สึกชอบในเสียงที่ไพเราะ หรือรู้สึกไม่ชอบในเสียงที่ดังหนวกหู เมื่อความไม่ชอบเกิดขึ้น ตัณหาคือความทะยานอยาก ก็จะตามมา อยากให้เสียงนั้นหายไป อยากให้โลก เป็นไปอย่างที่ใจเราต้องการ เมื่อโลกไม่เป็นไปอย่างใจ ความขัดเคือง ความหงุดหงิด ความทุกข์ ก็เผาไหม้หัวใจของเรา นี่คือวงจร ที่ทำให้ใจของเราส่งเสียงดังอยู่ตลอดเวลา เสียงแห่งความไม่พอใจ เสียงแห่งการต่อต้านความจริง แล้วเราจะออกจากวงจรนี้ได้อย่างไร คำตอบก็คือ การเจริญสติ หรือความระลึกรู้เหมือนที่หลวงตาแนะนำชายหนุ่ม คือการกลับมาแค่รู้ว่ามีเสียง เกิดขึ้น รู้โดยไม่เอาใจเข้าไปตัดสินว่าดี หรือไม่ดี ชอบ หรือไม่ชอบ เป็นเพียงผู้ดู ผู้ฟัง ที่ตื่นรู้ เมื่อมีเสียงดังเกิดขึ้น แทนที่จะส่งใจออกไปต่อต้าน ให้เรากลับมารู้สึกที่กาย หรือกลับมารู้ที่หายใจของเรา หายใจเข้า รู้ หายใจออก รู้ เสียงนั้น ก็จะกลายเป็นเพียงแขกที่แวะมาเยี่ยม แล้วก็จากไป มันไม่สามารถเข้ามายึดครองพื้นที่ในใจของเราได้ เมื่อเราฝึกแบบนี้บ่อยๆ ใจของเราก็จะเริ่มมีกำลัง มีสมาธิ คือความตั้งมั่น ใจที่ตั้งมั่น จะไม่หวั่นไหวไปตามเสียง หรืออารมณ์ที่มากระทบ เหมือนภูเขาหิน ที่ตั้งตระหง่านไม่สั่นสะเทือนเพราะแรงลม เมื่อใจมีสมาธิ ปัญญาหรือความเข้าใจความจริง ก็จะเกิดขึ้น เราจะเห็นว่า ทุกเสียง ล้วนเกิดขึ้น ตั้งอยู่ แล้วก็ดับไป มันเป็นของไม่เที่ยง เป็นอนิจจัง ไม่มีประโยชน์อะไร ที่จะไปยึดมั่น หรือไปผลักไสมัน เมื่อนั้นแหละ ใจของเรา จะได้พบกับความเงียบที่แท้จริง เป็นความเงียบ ที่ไม่ได้มาจากการดับเสียงของโลก แต่มาจากการดับเสียงในใจของเราเอง เจริญพร สุดท้ายนี้ อาตมาอยากจะฝากข้อคิดไว้ว่า เราไม่จำเป็นต้องหนีเข้าป่า เพื่อค้นหาความเงียบ เพราะความเงียบที่ประเสริฐที่สุด อยู่ในใจของเรานี่เอง ในครั้งต่อไป เมื่อโยมได้ยินเสียงที่รบกวนใจ ไม่ว่าจะเป็นเสียงการจราจร เสียงคนข้างบ้าน หรือแม้แต่เสียงบ่น เสียงตำหนิ จากคนรอบข้าง ลองหยุดสักครู่หนึ่ง แทนที่จะตอบโต้ด้วยความหงุดหงิด ลองกลับมา อยู่กับลมหายใจของตัวเอง รับรู้เสียงนั้นอย่างที่มันเป็น ไม่ต้องชอบ ไม่ต้องชัง เพียงแค่ รู้ว่ามีเสียง แล้วโยมจะพบว่า พลังของเสียงเหล่านั้นที่เคยทำร้ายใจเรา จะลดน้อยลงไป เพราะความเงียบที่แท้จริงคือพื้นที่ว่างในใจที่ไม่ถูกปรุงแต่งด้วยความชอบและความชัง เป็นใจที่สงบ เป็นใจที่ตั้งมั่น และเป็นใจที่เป็นอิสระ ขอให้เราทุกคน ได้ฝึกฝน เพื่อค้นพบความเงียบอันประเสริฐนี้ ในใจของเราเอง ความเงียบที่สามารถเยียวยาทุกเสียงรบกวนในชีวิตของเราได้ ขออนุโมทนา ในบุญและธรรมะ ขอให้ทุกดวงใจเป็นสุขเป็นสงบ สาธุ